Good morning ค่ะทุกคนพอดีไปที่ออสเตรเลียมาซื้อเครื่องประดับมาด้วยค่ะ หอยกระทามุกชุดเดียวสองล้าน แล้วก็ซื้อที่ทับเอกสารมาด้วยนะคะช่วงนี้อันยอนก็ยุ่งๆอยู่กับการเปิดตัวธุรกิจใหม่ทั้งธุรกิจสกินแคร์เพิ่งเปิดตัวนี่เลยค่ะฮิจูขี้ไคแล้วก็นี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์สำหรับ shower packaging ก็จะแบบธรรมชาติเลยนะคะ อันนี้เป็นอุปกรณ์ตีฟองนะคะ นอกจากเรื่องของสกินแคร์แล้วอันยอนก็ยังมีเครื่องครัวด้วยนะคะ อันยอนให้เข้าดีไซน์ให้รูมันใหญ่ขึ้น น้ำมันจะได้ออกเวลาเราซิด แล้วก็เฟสสองของธุรกิจสัตว์ปีกก็เป็นเลี้ยงแมงคามค่ะ ถ้าถามว่าทำงานขนาดนี้อันยอนเหนื่อยอันยอนท้อไหมก็มีเหนื่อยบ้างมันไม่ง่ายเลยนะคะ แต่ว่าอันยอนไม่ท้อค่ะ
โห แล้วทำไม energy ดีจัง ดูสดชื่นตลอดเวเลยอะ
ก็เพราะอันยอนกินฮอนไงคะ อืมสดชื่น
กินเยอะขนาดนี้ได้แค่สดชื่นหรอ
นอกจากสดชื่นยังได้ลุ้นรถไฮบริดรถมอเตอร์ไซค์มือถือทองคำและบัตรเติมน้ำมันอีกเพียบ ฮะ ใช่ นอกจากได้ความสดชื่นแล้ว ยังได้ลุ้นเป็นเจ้าของรางวัลรวมมูลค่ากว่า สี่จุดห้า ล้านบาท เพียงซื้อฮอนขนาดใดรสใดก็ได้มูลค่าไม่ต่ำกว่า สิบ บาท จากร้านที่ร่วมรายการจะได้ใบเสร็จที่มีรหัสมาให้ด้วย แล้วก็ไป add ไลน์เพิ่มเพื่อน พิมพ์ชื่อเบอร์โทร อีเมล ร้านค้าที่เราซื้อสินค้า รหัสจากใบเสร็จ กดยืนยันข้อมูล หรือจะติดฉลากสินค้าฮอนขนาดใดรสใดก็ได้ ไม่ต่ำกว่า สิบ บาท ลงบนกระดาษเท่าไปรษณียบัตรเขียนชื่อที่อยู่และส่งไปตามที่อยู่นี้เลย ทั้งสดชื่น ทั้งได้ลุ้นของรางวัลพาชีวิตดีๆไปกับฮอนรออะไรล่ะ ไปซื้อฮอนส์กัน